มีปัญหาเรื่องกระเปาะแก้มตรงนี้ค่ะ แก้มด้านล่างจะย้อยห้อยลงมา เวลาเราถ่ายรูปอะรู้สึกว่าแบบหน้าแก่ต้องใช้แอปผ่านแอป มันไม่มั่นใจอะ สวัสดีค่ะ แตงโยนะคะ วันนี้โยก็มาปรึกษาคุณหมอโยมีปัญหากระเปาะแก้มรู้สึกว่ามันห้อยมันย้อยลงมา แต่จริงๆโยเป็นคนที่หน้าเล็กอยู่แล้ว แต่จะมีปัญหาตรงนี้ที่เดียวเวลาถ่ายรูปรู้สึกว่ามันทำให้หน้าแก่ด้วยหน้าไม่ได้รูปไม่มั่นใจเลยนะคะ ก็เลยอยากมาปรึกษาคุณหมอที่ Patcha clinic ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ หนูก็มีปัญหาจะปรึกษาก็คือกระเปาะแก้มตรงนี้ค่ะ จะแบบเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ รูปใบหน้าของน้องโยนะคะคือค่อนข้างสวยเลยเป็นรูปไข่นะคะแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของกระเปาะแก้มเนื้อแก้มที่ค่อนข้างเยอะนะคะทำให้แก้มตกลงมาเป็นกระเปาะแก้มกรอบหน้าไม่ชัดนะคะแล้วก็ใบหน้าดูใหญ่เกินจริงทีนี้ถ้าลักษณะแก้มประมาณของน้องโยนะคะหมอก็จะแนะนำให้ร้อยไหมอย่างน้อยข้างละ3เส้นเพื่อที่เราจะได้เก็บเนื้อแก้มมาได้หมดนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะร้อยไหมเป็นไหมก้างปลาข้างละ3เส้นกันค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มร้อยกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็ร้อยไหมเสร็จกันไปข้างนึงแล้วนะคะก็จะเห็นว่าข้างที่ร้อยกรอบหน้าดูชัดขึ้นเลยค่ะตัวกระเปาะแก้มตรงนี้ก็ไม่มีแล้วหน้าดูวีสวยเลยค่ะเมื่อเทียบกับอีกข้างนึงที่ยังไม่ได้ร้อยก็จะเห็นว่ากรอบหน้าจะดูค่อนข้างไม่ค่อยชัดนะคะเนื้อแก้มกระเปาะแก้มค่อนข้างเยอะนะคะค่ะยังไงเดี๋ยวเราไปร้อยอีกข้างนึงกันเลยค่ะ
ตอนนี้ร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ากระเปาะแก้มหายไปเลยค่ะ หน้าตึงมากๆ แล้วก็บวมอยู่นะคะ รู้สึกชอบเทคนิคการร้อยของคุณหมอมากนะคะ เขาเก็บรายละเอียดให้ดีมากๆค่ะ เดี๋ยวมาติดตามผลกันค่ะว่าน่าจะสวยแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ แตงโยนะคะ วันนี้โยก็มาติดตามผลนะคะ หลังจากที่ได้ร้อยไหมไป 2 สัปดาห์ เดี๋ยวเราไปปรึกษาคุณหมอกันดีกว่าค่ะ
เราก็จะเห็นว่าหลังจากร้อยไหมไป2สัปดาห์ตัวไหมเริ่มเซ็ตตัวเนาะแล้วก็หน้าดูเข้ารูปมากขึ้นนะคะจากตอนแรกที่มีกระเป๋าแก้มค่อนข้างเยอะตอนนี้แบบหน้าวีสวยเลยกรอบหน้าชัดเลยเนาะหลังร้อยรู้สึกชอบไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ชอบค่ะคุณหมอโอเคมากเลยค่ะ
การรักษาให้ไหมอยู่กับเราไปนานๆนะคะก็จะแนะนำให้ทานอาหารอ่อนไปก่อนเนาะไม่อ้าปากกว้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะตัวไหมก็จะเซ็ตตัวเกาะกับผิวเราได้นานค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็หลังจากที่โยได้ร้อยไหมไปแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นกระเปาะแก้มตรงนี้หายไปเลยนะคะ หน้าเรียวขึ้นหน้าเด็กขึ้น คุณหมอใช้เทคนิคการร้อยไหมที่แบบดีมาก แล้วก็คุณหมอมือเบาด้วยค่ะ หน้าก็จะบวมนิดนึง แล้วก็รู้สึกตึงๆนิดนึง เราก็แค่ทานยาตามที่หมอสั่งประมาณ 3 วันนะคะ อาการก็จะดีขึ้นเป็นปกติเลยค่ะ